สวัสดีค่ะ พี่นัทใส่ใจไบโอนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่ Day ไฟว์ นะคะ เนื้อเยื่อบุผิวของเรานะคะ คลิปติว anatomy คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า thirty Day Challenge ค่ะ ติวฟิตพิชิต anatomy นะคะ โดยในโปรเจกต์นี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สามสิบ วัน สามสิบ คลิปนะคะ เอกสารประกอบการเรียนสามารถหาดาวน์โหลดได้ใน meb ebook ใส่ใจไบโอค่ะคลิปนี้นะคะ พี่นัทก็ตั้งใจให้เป็นความรู้แล้วก็เป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะคะ ยังไงพี่นัทฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ส่งต่อความรู้ที่ดีและมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะนะคะ อย่าเพิ่งย่อท้อเนาะ ใครที่ตามมาจาก Day โฟร์ นะคะ ก็อย่าลืมไปทบทวน Day โฟร์ แล้วก็ตั้งใจเรียนใน Day ไฟว์ ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการชีตสรุปที่มันละเอียดมากขึ้นนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อชีตสรุปนะคะ แนะนำเป็นเซตสรุป anatomy นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจใส่ใจไบโอนะคะ หรือว่าสแกน line ได้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าถนัดเป็นแบบ e-book นะคะ ก็แนะนำที่ meb ebook นะคะ สามารถ search คำว่าใส่ใจไบโอได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ epithelial tissue ของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม part หลักๆนะคะ part ที่หนึ่งก็คือ part ความหมายของเยื่อบุผิวนะคะ ว่าเยื่อบุผิวของเราเนี่ยคืออะไรนะคะ ต่อมาสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือการจำแนกเยื่อบุผิวนะ ซึ่งอันนี้ก็จะใช้ในการสอบแลบกลิ้งด้วยนะคะ แล้วก็ตัวอย่างการตั้งชื่อเนื้อเยื่อบุผิวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ความหมายของเยื่อบุผิวกันก่อน ในเนื้อเยื่อของร่างกายเราเนี้ย มันจะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทหลักๆนะคะ อันแรกนะก็คือกลุ่มเนื้อเยื่อประสาทนะคะ เราเรียกว่า nervous tissue ซึ่งเนื้อเยื่อประสาทของเรานะคะ ก็จะพบตามพวกสมองไขสันหลัง แล้วก็เส้นประสาทนะคะ ใน nervous tissue เนี้ยก็จะประกอบไปด้วยตัว neuron นะคะ ตัวเซลล์ประสาท แล้วก็พวกพี่เลี้ยงของ neuron นะคะ เราเรียกว่า neuroglia อันนี้ก็เป็นเรื่องของเนื้อเยื่อประสาทนะคะ ต่อมาอีกอันนึงนะคะ ที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ก็คือ epithelial tissue นะคะ epithelial tissue หรือว่าเนื้อเยื่อบุผิวนะคะ ก็จะทำหน้าที่ปกคลุมร่างกายทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะคะ อ่ะ อันที่สามนะคะ ของเนื้อเยื่อก็คือ connective tissue นะคะ connective tissue ภาษาไทยก็คือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ประสานงานระหว่างเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย ยกตัวอย่างเช่นเลือดนะคะ ก็ถือว่าเป็น connective tissue ชนิดหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าเขาทำหน้าที่ ไปทั่วเลยไปทั่วร่างกายเพื่อประสานเซลล์ต่างๆ เนื้อเยื่อต่างๆ ให้ทำงานร่วมกันได้นะคะ แล้วก็อันที่สี่นะคะก็คือ muscular tissue นะ อันนี้เอ่อน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ muscular tissue ก็คือเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ ซึ่งมีทั้งกล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อลาย แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจค่ะ แต่วันนี้เรามาดู epithelial tissue นะ เยื่อบุผิวของเรา สิ่งที่จะจำแนกว่าเซลล์หรือเนื้อเยื่อนั้นเนี่ย คือเนื้อเยื่อบุผิว มันจะมี สาม อัน อันแรกต้องทำหน้าที่เป็น covering the body นะคะ cover the body ปกคลุมร่างกายทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะซึ่งเวลาที่เขาปกคลุมร่างกายเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถในการเป็น barrier คือแบบป้องกันพวกเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกาย หรือว่าป้องกันการระเหยของน้ำออกจากร่างกายแบบนี้ด้วยนะคะ อันที่สองนะคะ เยื่อบุผิวเนี่ยก็จะถือว่าเป็น avascular tissue นะคะ เพราะว่าเนื้อเยื่อชนิดนี้นะคะ จะไม่มีหลอดเลือดมาเลี้ยง แต่จะได้รับสารอาหารจากหลอดเลือดที่มันอยู่ข้างใต้ แล้วก็ค่อยๆแบบแพร่ขึ้นมาทางด้านบนนะคะ อย่างในภาพนี้เนี่ย อันนี้คือขอบเขตระหว่างเยื่อบุผิว ตรงนี้คือเยื่อบุผิวนะคะอ่าแล้วก็ตรงเนี้ยเป็น connective tissue ซึ่งใน connective tissue เนี่ย ทุกคนจะสังเกตสังเกตเห็นว่าตรงเนี้ยมีหลอดเลือดอยู่ด้วย หลอดเลือดที่นำพาสารอาหารนะคะ จะส่งสารอาหารไปที่เยื่อบุผิวได้ด้วยการแพร่นะคะ มันจะค่อยๆแพร่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นในตัวเยื่อบุผิวเองเขาจะไม่มีหลอดเลือดแทรกอยู่ เราก็เลยถือว่าเยื่อบุผิวนั้นเป็น avascular tissue นะคะอันนี้พี่นัทขีดไว้ให้ดูนะว่า basement membrane ตรงนี้เรียกว่า basement membrane อ่าก็จะเป็นเจ้า basement membrane เนี้ยจะเป็นขอบเขตระหว่างล่างสุดของชั้นเยื่อบุผิวกับ connective tissue ที่อยู่ทางด้านใต้นะคะ อันที่สามของตัวเยื่อบุผิวนะคะ เยื่อบุผิวเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นต่อมก็ได้นะคะ ซึ่งในต่อมเองเนี้ยเขาก็จะทำหน้าที่ secretory ก็คือหลั่งสารออกมา แล้วก็อาจจะมีส่วนที่เป็น duct portion ก็คือส่วนที่เป็นท่อด้วย สรุปความหมายคือ หนึ่ง cover the body เอ่อปกคลุมร่างกาย สอง เยื่อบุผิวจะไม่มีหลอดเลือดก็คือถือว่าเป็น avascular tissue แล้วก็ สาม สามารถฟอร์มตัวเป็นต่อมได้นะคะ เรามาดูส่วนที่สำคัญก็คือการจำแนกของเยื่อบุผิวนะคะ เยื่อบุผิวของเราเนี่ยอาจจะมีการตั้งชื่อนะ โดยใช้รูปร่างของเซลล์จำนวนชั้น แล้วก็ส่วนเปลี่ยนแปลงที่ผิวเซลล์เอามาตั้งชื่อนะคะ อันแรกเลยเนี่ยรูปร่างของเซลล์หรือว่า cell shape นะคะ มันจะให้ดูด้านบนสุดของชั้นนะ แล้วก็ดูว่าเซลล์นั้นเนี่ยมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหน ถ้าสมมติว่าเซลล์มีลักษณะเป็นทรงแบนๆแบบนี้นะคะ เราจะให้ชื่อเขาว่าเป็น squamous นะ คือทรงจัตุรัสแบนๆนะ โอเค ต่อมาถ้าเกิดว่าเซลล์ที่ชั้นบนสุดของเยื่อบุผิว มีความเป็นทรงสูงเหมือนทรงกระบอกนะคะ เราจะให้ชื่อว่า columnar นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเซลล์เนี่ยมีลักษณะที่เป็นแบบด้านกว้างแล้วก็ด้านยาวที่มันพอๆกันคล้ายกับทรงลูกเต๋า เราจะให้ชื่อเซลล์ว่า เอ่อ cuboid นะคะ จำได้ไหมทบทวนอีกรอบนะคะ ถ้าแบน squamous ถ้าทรงสูง columnar ถ้าลูกบาศก์นะคะ เอ่อ cuboid อ่ะ squamous columnar แล้วก็ cuboid นะ อันนี้คือรูปร่างของเซลล์ ต่อมาส่วนที่สองในการตั้งชื่อก็คือ cell arrangement การเรียงชั้นของเซลล์นะคะ การเรียงตัวเรียงชั้นของเซลล์ ซึ่งการเรียงตัวของเซลล์เนี้ยอาจจะเรียงตัวชั้นเดียวก็ได้ เรียงเรียงตัวหลายชั้นก็ได้ หรือดูเหมือนหลายชั้นก็ได้นะคะ การเรียงตัวของเซลล์เราจะนับจากชั้น basement membrane นะ เมื่อกี้ที่พี่นัทให้ดูตรงนี้นะ เส้นสีแดงเนี้ยคือ basement membrane คือชั้นที่แยกกันระหว่าง connective tissue กับเอ่อ epithelial tissue นะคะ ถ้านับจาก basement membrane ขึ้นไปแล้วมีเซลล์เรียงตัวกันหนึ่งชั้นนะ เราจะเรียกว่ามันคือ simple นะคะ คือหนึ่งชั้น แต่ถ้านับจาก basement membrane แล้วมีการเรียงตัวของเซลล์มากกว่าหนึ่งชั้นนะ เราจะเรียกว่า stratified นะคะ สุดท้าย ถ้าเกิดว่าดูจากชั้น basement membrane แล้ว มันมีการเรียงตัวของเซลล์ชั้นเดียวแหละ แต่ว่าความสูงต่ำของนิวเคลียสที่มันไม่เท่ากัน อย่างในภาพเนี้ย ตรงนี้สูงนี้ต่ำ มันเลยดูแบบมีหลายชั้นนะ เราเลยเรียกว่าหลายชั้นแบบปลอมๆนะคะ คือ pseudo stratified pseudo แปลว่าปลอม stratified แปลว่าหลาย เออ เป็นหลายชั้นแบบปลอมๆ อ่ะ ทบทวนอีกรอบนะคะ หนึ่งชั้น simple หลายชั้น stratified เอ่อ หลายชั้นแบบปลอมๆ pseudo stratified อ่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายในการตั้งชื่อนะคะ ก็คือ cell surface modification การเปลี่ยนแปลงรูปร่างที่ผิวเซลล์นะคะ ในเนื้อเยื่อบุผิวบางชนิดเนี่ย มันจะมีเอ่อการเปลี่ยนแปลงรูปร่างที่ผิวเซลล์ด้วย อันแรกที่พี่นัทยกตัวอย่างคือ microvilli นะคะ ถ้าสมมติว่าเราหยิบเอาเนื้อเยื่อลำไส้เล็กขึ้นมา ทุกคนจะเคยได้ยินว่าลำไส้เล็กเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นขนๆที่ เอ่อเป็น villi เนี่ยมันยื่นออกไป villi ในลำไส้เล็กเนี่ยจะทำหน้าที่เพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึมอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าเราหยิบ villi มาหนึ่งอัน แล้วมาซูมดูที่ผิวของ villi จะพบว่าตรงเซลล์ผิวของ villi จะมี microvilli อยู่ เห็นไหมอันนี้ในภาพนี้คือ villi นะคะ ตรงเซลล์ผิวของ villi จะมี microvilli อยู่อ่า microvilli อันนี้นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผิวเซลล์ก็คือ actin filament เนี่ยเขายื่นออกไป เพื่อทำหน้าที่เพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึมเข้าไปอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองจากสไลด์ light microscope นะคะ ในสไลด์แบบแลบย้อมสีธรรมดาเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเห็นเจ้า microvilli มีลักษณะเป็นขอบของเซลล์ที่มันมัวมัวเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเป็น brush border ที่พบเฉพาะใน light microscope เท่านั้น อืม อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเอาเนื้อเยื่อเนี้ยไปส่องในสไลด์ อี เอ็ม นะคะ ก็อาจจะพบเอ่อ microvilli ที่เห็นเป็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ อืม ก็จะไม่ได้เรียกเขาว่า brush border แล้วนะ ต่อมานะคะ อันที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือ cilia นะ การเปลี่ยนแปลงที่ผิวเซลล์ชนิดที่เป็น cilia นะคะ cilia เนี่ยก็เกิดจากตัวเอ่อ microtubule เขายื่นออกมาจากผิวเซลล์นะคะ จะทำหน้าที่ในการพัดโบกนะคะ ของเหลวที่อยู่ตรงบริเวณผิวของเยื่อบุผิวนะคะ อ่ายกตัวอย่างเช่นเนื้อเยื่อพวก ท่อนำไข่ หรือว่าพวกทางเดินหายใจนะคะ เนื้อเยื่อผิวบริเวณทางเดินหายใจ หรือว่าท่อนำไข่เนี้ยมันจะต้องมีการพัดโบกของเหลว หรือว่าพวกเมือกออกไปนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมี cilia เป็นองค์ประกอบนั่นเองอ่าแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือตัว stereocilia นะคะ องค์ประกอบของเขาเนี่ยจะเป็นตัว actin filament นะคะ ซึ่งเป็น actin filament ที่มีลักษณะเป็นขนที่มันยาวกว่านะคะ ถ้าสังเกตในภาพเทียบกันระหว่าง cilia กับ stereocilia จะพบว่า stereocilia เนี่ยมันจะยาวกว่านะคะ เจ้า stereocilia เนี่ยจะพบในพวกเอ่อ epididymis นะคะ ก็คือหลอดเก็บอสุจิอ่าของเพศชายนะคะ epididymis โอเค ทีนี้เรารู้วิธีการเอ่อตั้งชื่อแล้วนะคะ อาจจะใช้เป็นรูปร่างของเซลล์ ใช้รูปร่างของเซลล์มาเป็นองค์ประกอบ ใช้จำนวนชั้นของเซลล์นะคะ แล้วก็ใช้การเปลี่ยนแปลงที่ผิวของเซลล์มาตั้งชื่อนะ ทีนี้มาดูตัวอย่างการตั้งชื่อนะคะอ่ะเยื่อบุเยื่อบุผิวของเรานะ ถ้าเกิดว่าเป็น covering type นะ มีจำนวนชั้น รูปร่าง แล้วก็ตามด้วยคำว่า epithelium นะจำนวนชั้นก็ดูนับจาก basement membrane ไปว่ามีกี่ชั้น หนึ่ง ชั้นก็เรียกว่า simple นะคะ หลายชั้นคือ stratified ดูเหมือนหลายชั้นก็คือ pseudo stratified นะคะ ส่วนรูปร่างของเซลล์ให้ดูที่ชั้นบนสุดของเซลล์นะคะ ว่ามีรูปร่างเป็นแบบไหน ถ้าเกิดว่าบนสุดของชั้นเซลล์เนี้ยมันมีรูปร่างเป็นเซลล์แบนๆ เราจะเรียกว่าเป็น squamous นะคะ แต่ว่าถ้าชั้นบนสุดของเซลล์มีรูปร่างเป็นรูปทรงลูกบาศก์นะคะ เหมือนลูกเต๋าแบบนี้ให้เรียกว่า cuboid นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชั้นบนสุดเนี่ยมีลักษณะเป็นทรงกระบอกให้เรียกว่า columnar นะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า epithelium นะคะ ยกตัวอย่างเช่น simple squamous epithelium ก็คือหมายความว่า epithelium นั้นมีการเรียงตัวของเซลล์หนึ่งชั้น แล้วก็มีรูปร่างของเซลล์เป็นทรงแบนนะคะ แต่ทีเนี้ยมันจะมี epithelium ที่มันพิเศษกว่าคนอื่นนะคะ ก็คือ transitional epithelium นะ ซึ่ง epithelium ชนิดนี้นะคะ ตรงผิวของเยื่อบุผิวอะเซลล์จะมีความ เอ่อกลมแบน คือสามารถพองตัวออกได้ แล้วก็สามารถแบนตัวลงได้นะคะ มีความยืดหยุ่นสูงนั่นเอง ซึ่ง epithelium ชนิดนี้นะคะ จะพบในกระเพาะปัสสาวะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ เยื่อบุผิวที่กลายเป็นต่อมนะคะ เราจะเรียกว่า glandular type นะ ซึ่ง glandular type เนี่ย เจ้าต่อมของเราก็จะมี สอง ชนิดนะคะ ก็คือต่อมไร้ท่อ เราเรียกว่า endocrine นะคะ ต่อมไร้ท่อ ทำหน้าที่สร้างพวกฮอร์โมนต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อม exocrine นะคะ ก็คือต่อมมีท่อ ยกตัวอย่างเช่น ต่อมเหงื่อนะคะ ต่อมน้ำนมแบบนี้นะ ก็ถือว่าเป็น exocrine เหมือนกัน มาดูการตั้งชื่อ ดูสไลด์นะคะ ในสไลด์ในภาพนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าตรงบริเวณนี้นะคะ คือรอยแบ่งนะ ระหว่างตัว basement membrane กับเยื่อบุผิวนะคะ ซึ่งถ้าจาก basement basement membrane เราจะเห็นว่าเซลล์เนี่ย มันมีการเรียงตัวหนึ่งชั้น ระดับนิวเคลียสเนี่ย ก็คือเป็นระดับที่เท่ากันเท่ากันนะคะ ใกล้เคียงกันนะ อ่า เซลล์เรียงตัวหนึ่งชั้น เราก็ให้ชื่อเขาเลยว่า simple นะคะ แล้วก็รูปร่างของเซลล์ มีลักษณะเป็นรูปร่างเป็น columnar แบบนี้ ก็คือเป็นทรงสูง อ่า เราก็จะให้ชื่อว่า columnar ก็ตั้งเลย simple columnar epithelium นะคะ แล้วก็ลองดูสังเกตที่ตรงบริเวณผิวของของเซลล์ด้านบนว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไหม ถ้าสมมติว่าเราเห็นเป็นลักษณะเป็นขนเล็กๆนะคะ ก็อาจจะ add on เพิ่มเข้าไปว่าเป็น With microvilli ซึ่งส่วนใหญ่ with microvilli เนี่ยก็จะพบที่เนื้อเยื่อพวกลำไส้เล็กนะคะ หรือถ้าสมมติว่าเราเจอว่า เอ้ย ด้านบนของเซลล์นะ มันมีลักษณะเป็น cilia เราก็จะตั้งชื่อไปเลยว่า simple columnar epithelium with cilia อย่างนี้ ซึ่ง cilia นะคะ ก็จะทำหน้าที่พัดโบก ถูกปะ พบในพวกแบบท่อนำไข่นะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เราเห็นลักษณะของเซลล์และ ก่อนอื่นที่เราจะต้องดูก็ลองพยายามแยก ให้เห็น basement membrane ก่อน อย่างในภาพเนี้ย basement membrane ก็คือเส้นสีน้ำเงินที่พี่นัทลากให้นะ ทีนี้จาก basement membrane ขึ้นไปเราจะเห็นว่ามันมีหลายชั้นถูกปะ ถ้าหลายชั้นเราก็จะตั้งชื่อว่าเอ่อ stratify นะคะ หลายชั้น ทีนี้พอได้และต่อมาเป็นรูปร่าง อ่า รูปร่างของเซลล์ให้ดูชั้นบนสุด รูปร่างของเซลล์เป็นลักษณะเซลล์แบน เราจะให้ชื่อเขาว่า squamous นะคะ stratified squamous แล้วก็จบด้วย epithelium นะ ทีนี้ตัวอย่างของ stratified squamous epithelium เนี่ย เช่น ผิวหนังของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าผิวหนังของเราที่เราแบบถูออกมาแล้วมันมีคลี่ขี้ไคลคลี่ไคลแล้วถูออกมาแล้วมันมีขี้ไคลแบบเนี้ย เราจะเรียกเยื่อบุผิวชนิดนั้นว่าเป็น keratinized type นะ ยกตัวอย่างเวลาตั้งชื่อเราก็จะเรียกว่า stratified squamous epithelium เอ่อ แล้วก็ลูกน้ำ keratinized type นะคะ เพราะเราเห็น ขี้ไคลอยู่ทางด้านบนของตัวเซลล์นะ กับเอ่อเยื่อบุผิว stratified squamous อีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือ เอ่อเป็นแบบ moist type นะ ยกตัวอย่างเช่น เยื่อบุผิวกระพุ้งแก้มของเราก็ถือว่าเป็น stratified squamous เหมือนกัน แต่ไม่มีขี้ไคลถูกป่ะ เป็นชนิดแบบชุ่มชื้น เราก็จะเรียกเขาว่า stratified squamous เอ่อ epithelium แล้วก็ลูกน้ำ moist type แบบนี้ก็ได้นะคะ สุดท้ายอันนี้ให้ดู transitional epithelium นะคะ ที่บอกว่ามันพิเศษกว่าคนอื่นนะคะ เพราะว่า ถ้านับจากตรงนี้อันนี้คือ basement membrane ถูกปะ เนี่ยชึบเส้นนี้ แล้วก็ผิวทางด้านบนของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบ บอลลูน คือ feeling เป็นลูกบอลอยู่ทางด้านบนนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเเซลล์ด้านบนได้ คือจากพองๆแบบนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นแบนราบลงไปก็ได้นะคะ เอ่อเยื่อบุผิวที่มีความยืดหยุ่นสูงแบบนี้นะคะ ก็จะ พบที่กระเพาะปัสสาวะนะคะ อันนี้เป็นหลักง่ายๆในการเรียกชื่อเยื่อบุผิวชนิดต่างๆนะคะ เวลาที่สอบแลบกิ้งก็จะเอาไอ้ตัวนี้แหละไปตั้งชื่อ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสอบแล้วพยายามตั้งสติให้ดีนะคะ พยายามดู basement membrane ก่อน ดูจำนวนชั้น ดูรูปร่างของเซลล์ แล้วก็ดูที่ผิวของเซลล์ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของตัวเซลล์ไหม อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจในบทนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะอ่าส่วนใครที่แบบว่าอยากได้เนื้อหาที่มันละเอียดขึ้นนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อในพวก Shopee นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือ หรือถ้าเป็น อีบุ๊ก เองก็สามารถเลือกซื้อได้ใน meb ebook ได้เลยนะคะ มีทั้งหมด แปด เล่มให้ตามเก็บสะสม แล้วเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมไปทบทวนทั้ง Day สี่ Day ห้า แล้วก็เจอกันคลิปหน้า Day หก นะคะ บ๊ายบาย